กุลยิมคุณหนึ่งชัดชัยสาสกุลครับบริหารงานอยู่พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้กำลังคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทพร้อมด้วยร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาและ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเบียดเข้าไปปล้ำในอีกแล้วนะครับมีแข้งขวานำไปก่อนดอกไม้ป่านี่มีเตะซ้ายต่อยซ้ายเข้าไหนก็มีศอกสลับโอ้
โอ้ย
ยเอาละครับเบียดสู้กันโอ้ยเอาละครับโดนบวกสั้นๆนะครับ
อ่ะโดนนับไปแล้วครับโอ้โหนี่แหละครับมาเข้าเข้าหลวมไปนิดเดียวโดนบวกหมัดนับแปดเลยครับอ่าตอนนี้ดอกไม้ป่าได้นับแล้วอ่ะเอาคืนต้องเอาคืนแล้วนะครับเพชรมาลัยวงในสอดแขนขึ้นขึ้นคอได้ไหมครับขึ้นคอได้ไหมตีได้ไหมครับมาขึ้นไปแขนหนึ่งตี จับได้จับได้ยัดเข้าไปครับโอ้โหนี่แหละครับหมัดมวยครับมาพลาดเผลอเสี้ยววินาทีไม่ได้เลยครับ
เอา
อ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับมาไฟนี้เป็นฝ่ายแดงครับฝ่ายแดงนำไปก่อนบ้างเขาก่อนนี่ภาคที่แล้วน้ำเงินนำไปก่อนสี่ยกอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับแต่อย่าลืมนะครับพี่อาลีน้ำเงินนี่หนักแรงทุกลูกเหมือนกัน
เรียกว่าดอกไม้ป่านี่มวยซ้ายนะครับแต่ฮุกขวาสั้นๆแรงแรงนะครับอ๋อต้องเบียดต้องชนอย่างเดียวแล้วโอ้โหดูว่าจะมั่นอกมั่นใจก็ไม่ได้เหมือนกันดอกไม้ป่า ไม่ยอมนะครับเพชรมาลัยก็พยายามจะเบียดจะชนปล้ำในโอ้เรียกว่าสู้ยิบตาเหมือนกันครับ
ต้องของหนักต้องมาแล้วนะครับเพชรมาลัยครับเพราะว่าไปพลาดโดนนับแปดครับในช่วงต้นยกสี่ครับ มาเหวี่ยงมาครับยังยังไม่เข้าจุดโฟกัสเท่าไหร่ครับมาใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการอ่ะดึงทั้งคู่มาครับ
อืมอืมอืมอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ ว่าอยู่ในช่วงยกสี่นะครับเวลามันยังมีแหละครับ แล้วก็มาหนักแรงด้วยสำหรับเพชรมาลัยแต่ว่าดอกไม้ป่านี่อือหือแกก็รอตอนนี้มาเหมือนชกง่ายขึ้นครับไฟแดงตอนนี้รอบวกรอสวนเลยครับ
เรียกว่าคอยอาศัยจังหวะนะครับมีโต้มาดูกันที่วงในโอ้โหเพชรมาลัยพยายามจะเบียดจะปล้ำในก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับตอนนี้น่าจะมีหมัดมีศอกมาเป็นคำตอบสุดท้ายเหมือนกันทีมงานนี่สั่งเบียดสั่งชนอย่างเดียวดูว่าดอกไม้ป่าเอาเลยครับขวาทิ่มไปตรงๆ
ตีเข่าอย่างเดียวนี่โอกาสจะทันยากหน่อยครับต้องเนี่ยครับเอาละครับเปลี่ยนเปลี่ยนอาชีโอ้ยบวกหล่นอีกแล้วครับว้านี่ครับเอายังเมาอยู่ยังเมาอยู่ครับโอ้โหหลวมยุติการชกเลยครับตายังลอยครับกรรมการยุติการชกแล้วนะครับจบยกสี่ครับดอกไม้ป่าสจโต้งปราจีนครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหมวยซ้ายนะครับแต่ฮุกขวาสั้นๆนะครับทำงานได้ดีเหลือเกินวันนี้ โอ้ย้ำแขนไปนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าๆนะครับเดี๋ยวจะมีภาพช้าๆให้ดูอีกครั้งนี่นะครับจังหวะเบียดเข้าไป ฮุกขวาโอ้หล่นนะครับ อันนี้นับแรกนะครับ ขยับเข้าหาโอ้โห เดี๋ยวมาดู ดอกสุดท้ายนี่นะครับเดินเข้าไปต่อยหมัดโดนขวาอีกแล้วนะครับมวยซ้ายนะครับดอกไม้ป่าแต่ฮุกขวาแรงเหลือเกินสั้นๆนะครับเคาะโป้งเดียวนี่เรียบร้อยเลยครับ